Advanced Business Magazine presents Deep Mind, Deep Analysis Made Easy.
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของโลกที่เปลี่ยนไปนะครับ เนื่องจากประเทศไทยนั่นเองมีพื้นฐานทางเศรษฐกิจที่เป็นเกี่ยวกับการผลิตและการท่องเที่ยวเป็นส่วนใหญ่ ส่วนสินค้าที่ส่งออกไปนั้นก็มักจะเป็นสินค้าที่มีเจ้าของเป็นต่างประเทศอยู่แล้ว แม้ว่าสินค้าบางอย่างที่มีส่งออกไปในประเทศที่ข้างเคียงก็จริงแต่หากมองในมุมมองของเวทีนานาชาติแล้วนะครับ ก็ต้องพบว่าสินค้าเหล่านั้นก็ไม่ได้มี ความเป็นผู้นำหรือไม่ได้มีศักยภาพในการแข่งขันกับเจ้าตลาดที่อยู่ในระดับสากลใดๆเลย ยิ่งทำให้ประเทศไทยนั้นพบเจอกับความยากลำบากในการสร้างธุรกิจให้แข็งแกร่ง ดังนั้น จึงไม่ต้องหวังว่าการพึ่งต่างประเทศในการส่งออกหรือการนำ นักท่องเที่ยวจากประเทศต่างประเทศเข้ามา มันก็จะมีความยากลำบากเป็นอย่างยิ่ง เพราะว่าหลายๆครั้งแล้วนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศที่เข้ามานั้นก็ไม่ได้มีศักยภาพหรือมีกำลังซื้อมากมาย และบางครั้งก็จะมีคนที่มาหาผลประโยชน์จากประเทศไทยอีกด้วย ก็ถือว่า นักท่องเที่ยวเหล่านี้ก็ไม่สามารถที่จะสามารถสร้างรายได้ในระยะยาวได้นะครับ ในขณะที่ผู้ประกอบการในไทยเองก็ควรจะต้องพึ่งตัวเองแล้วก็หันมาสร้างรายได้จากการบริโภคภายในประเทศเป็นหลัก เพราะว่าของนอกก็ไม่สามารถพึ่งได้ การส่งออกก็ตอนนี้ก็ยังไม่เป็นผล โดยเฉพาะกับการที่มีวิกฤตเศรษฐกิจ ลูกค้าที่เคยสั่งของของเราโดยเฉพาะสินค้าทางเกษตรก็มีแต่จะว่าจะมีการบ่ายเบี่ยงนะฮะ หาข้ออ้างว่าเรามีมาตรฐานทางด้าน การแรงงานหรือว่ามาตรฐานทางการส่งออก ในด้านการผลิตก็ไม่ได้มีคุณภาพ เป็นข้ออ้างในการไม่ซื้อสินค้าจากประเทศไทย ซึ่งตรงนี้ก็นับว่าเป็นปัญหาค่อนข้างที่จะใหญ่โตเลยทีเดียว ผู้ประกอบการทั้งหลายจึงควรคิดผลิตสินค้าหรือบริการที่เหมาะสมกับคนไทยในยามวิกฤตเช่นนี้ และต้องมองภาพต่อไปในอนาคตอีกว่า สินค้าและบริการถ้าเปลี่ยนไปอย่างมากโดยเฉพาะที่เกิดเนื่องจาก การเกิดโรคโควิด -19 ยกตัวอย่างเช่น เรามีวิถีชีวิตที่เปลี่ยนไป ของนักเรียนที่เด็กๆสมัยก่อนที่ต้องไปหาความรู้ตามโรงเรียนนะฮะที่มีครูสอนพร้อมกับเพื่อนพ้องในวัยเดียวกัน ทำกิจกรรมต่างๆอย่างใกล้ชิดกัน แต่ในปัจจุบันภาพเหล่านี้ก็ค่อนข้างที่จะ ลดน้อยลง กลายเป็นห้องเรียนออนไลน์แทน ถึงแม้จะมีปฏิสัมพันธ์กันบ้าง แต่ก็ไม่สามารถทดแทนกิจกรรมในห้องเรียนเช่นในอดีต ซึ่งอาจจะต้องส่งผลต่อรูปแบบของวิธีการทำงานต่อไปอนาคตเช่นกันด้วย นอกจากนี้รูปแบบของการบริโภคต่างๆก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไปอีก เพราะบางครั้งผู้คนที่เด็กมีปฏิสัมพันธ์ด้วยก็อาจจะเป็นแหล่งข้อมูลในการบริโภคของสินค้าหรือบริการบางอย่าง แต่เมื่อปัจจัยเหล่านี้สูญหายไปแล้วก็ย่อมว่าวิถีในการทำธุรกิจก็อาจจะเปลี่ยนไปด้วย โดยเฉพาะกับนักเรียนในวัยเดียวกันก็ไม่ได้มีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนในวัยเดียวกันเหมือนแต่ก่อน แต่ใช้เวลาในโลกออนไลน์มากขึ้น ซึ่งโลกออนไลน์ก็มีข้อมูลต่างๆมากมาย และแต่ความสนใจของตัวเด็กเอง แต่สิ่งที่น่ากังวลก็คือนักเรียนในวัยเด็กๆเหล่านี้ก็ไม่ได้มีทักษะมากพอในการหาความรู้ด้วยตัวเอง แล้วรู้สึกว่าไม่ได้จำเป็นว่าการหาความรู้อะไรเพิ่มเติมเนี่ยมันก็เป็นปัญหามากขึ้นด้วย สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือการไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวของเด็กเองต้องเรียนรู้อะไรบ้าง ซึ่งเป็นเรื่องน่าเศร้ามากในสำหรับเด็กสมัยนี้ที่ต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่ไม่เคยมีใครเจอมาก่อน จนกลายเป็นว่าต่อไปในอนาคตก็จะมีวิธีการติดต่อสัมพันธ์กับคนอื่นที่แตกต่างกันในเจเนอเรชันอื่นเช่นกัน นอกจากนี้พ่อแม่เองยังต้องทำงานหนักมากขึ้นในช่วงวิกฤตเช่นนี้ก็อาจส่งผลให้มีการปฏิสัมพันธ์กับลูกที่อยู่ในบ้านเดียวกัน แต่กิจกรรมต่างๆนั้นก็แตกต่างไปจากเดิมด้วย ซึ่งการเปลี่ยนแปลงนี้จะส่งผลในอนาคตซึ่งเราก็ไม่สามารถคาดเดากันได้เลยนะครับว่าจะนำไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นหรือสิ่งที่แย่ลง แต่กันนั้นเองเขาเรียกว่าความเปลี่ยนแปลงก็คือความเปลี่ยนแปลง แล้วก็ต้องเรียนรู้นะครับว่า ยอมรับให้ได้ และอยู่กับมันให้ได้ให้ดีที่สุด แต่คาดว่าต่อไปในอนาคตนั้นมนุษย์ก็จะมีความเป็นเขาเรียกว่าปัจเจกบุคคลมากขึ้น กล่าวก็คือหากสนใจในสิ่งใดก็ตามก็จะค้นคว้าในสิ่งเหล่านั้นมากขึ้น แต่สิ่งที่ต้องระวัง ก็คือสิ่งที่ค้นคว้านั้นอาจจะมีประโยชน์ต่อการเลี้ยงดูหรือหาเลี้ยงตัวเองในอนาคตหรือไม่นั้นก็ต้องมาดูกันอีกทีหนึ่ง ปัจจุบันการเรียนรู้ทักษะในการมีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นในการสร้างเรียกว่า connection นั้น เพื่อนำไปสู่ความประสบความสำเร็จในอนาคตรวมไปถึงทักษะที่จำเป็นในการทำงานในอนาคตไม่ว่าจะเป็นวิชาต่างๆ ซึ่งไม่มีใครบอกได้เลยว่าการเรียนที่บ้านนั้นจะมีประสิทธิภาพมากน้อยแค่ไหน เปรียบเทียบกับการเรียนในอดีตก็ เพราะว่าเด็กเองก็ไม่มีใครดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับ เพราะว่าแต่ละบ้านก็ ความจำเป็นหรือสิ่งต่างๆก็มีไม่เท่ากัน ซึ่งตรงนี้ก็ได้แต่เขาเรียกว่าภาวนาให้เด็กเหล่านี้ จะเห็นอะไรดีงามในโลกออนไลน์มากกว่าสิ่งที่ไม่ดีงาม เพราะการที่ไม่มีใครสามารถดูแลใกล้ชิด ก็อาจจะเรียนรู้พฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมในโลกอนาคต ซึ่งก็ต้องมันมีสิ่งเหล่านี้ผสมผสานอยู่ด้วย สิ่งที่เด็กเหล่านี้เจอในอนาคตมันก็จะเป็นการหล่อหลอมให้เขาไปในโลกอีกโลกหนึ่งของเขาเอง แต่สุดท้ายแล้วสิ่งเหล่านี้ก็ต้องมีการปรับตัวให้มากขึ้น และสิ่งที่น่าเป็นห่วงมากที่สุดก็คือสำหรับประเทศไทยก็คือบุคลากรในอนาคตที่มีจำนวนน้อยลง และมีทักษะที่ น้อยกว่าเดิมผู้ปกครอง บุตรหลานก็ต้องเอาใจใส่แล้วก็ผู้ประกอบการ เราเองที่ทำมาหากินนะครับต้องปรับเปลี่ยนเตรียมตัวรับมือกับเด็กรุ่นใหม่ในอนาคตที่มีความคิดความอ่านที่แตกต่าง ไปจากเจเนอเรชันอื่นค่อนข้างเรียกว่ามหาศาล แล้วก็มีความรวดเร็วมากขึ้นอันเป็นผลจากโควิดและความสัมพันธ์ในครอบครัวรวมไปถึงสภาพเศรษฐกิจปัจจุบันด้วย ตรงนี้สรุปเลยนะครับว่าไม่ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไรหรือไม่ว่าจะเป็นเราจะมีปฏิสัมพันธ์กันอย่างไรในอนาคตผู้ประกอบการต่างๆก็ต้องเตรียมรับมือผลกระทบที่เกิดจากโควิดและสภาพเศรษฐกิจรวมไปถึงความสัมพันธ์ต่างๆเหล่านี้ด้วย เพราะสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้เลยและจะเป็นวิถีชีวิตแบบใหม่ในอนาคตอย่างแน่นอนครับ